อยากรู้นะก็คือหัวเทียน หัวเทียนเนี่ยอันนี้เป็นเครื่อง tester ไฟที่ออกมาคือ หมื่นแปดพัน โวลต์
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เป็นองค์กรสากล เหมือนกับเป็นตำรวจโลกอย่างนั้นนะยังไงฮะมาคุม ว่ามาตรฐานตรงนี้ มี เอส เอ อี เบอร์สี่สิบ
สวัสดีนะครับ ในส่วนของสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสุราษฎร์ธานีก็ มีความยินดีและก็ขอขอบคุณทาง วิทยาลัยการอาชีพไชยา
จำนวนลิตร ของน้ำมัน เพราะว่าเราถ้าเราอิงกับการท่องเที่ยว อิงกับ business ธุรกิจเนี่ย สิ่งต่างๆที่คำนวณออกมาเนี่ยมันจะมีผลต่อจำนวนผู้โดยสาร เราก็ดูว่าหนึ่งชั่วโมงเราได้เท่าไหร่หนึ่งชั่วโมงเราได้เท่าไหร่ เราก็ตอนนี้เที่ยงคืนก็คือศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
นะครับ
นั้น
ปั๊มเอซีตัวนี้จะปั๊ม
แคมมาตรงนี้เวลาเราต้องการ
ดูดดูดดูดด้วย
อันนี้เป็นไฟแบตเตอรี่นะเป็นดี
ดูดแล้วก็ปั๊มเข้าคาบูด้วย
ซีนะ สีขาว
ตัวนี้จะมีภาคปั๊ม
เป็น สี่โวลต์
ด้านหน้ากับด้านหลัง
แอมป์ ถ้าต้องการวัดว่าไดชาร์จดีไหม
ต้องแกะประเก็นตัว gasket ได้รู้ไหมเขาเรียกว่าอะไร part number อะไร
ไม่เคยมีแรงดันประมาณ ห้าปั๊ม
นั่นหมดเลยหมดไม่เหลือ part number มีไหม
ถ้าอย่างเงี้ย
เห็นไหมบอกว่าหมายเลข
จะดีกว่า จะดีกว่า ทีนี้ เราเริ่มจากระบบไฟฟ้า ที่อยู่แล้ว วิธีทำงานในขณะที่ใส่ฟิวส์เนี่ย มันสามารถเป็นไปได้
คือตำแหน่งที่ถูกต้องคือตำแหน่งที่นี่ ตำแหน่งตำแหน่งจุดดำๆนี้คือตำแหน่งที่ถูกต้องลงมา นั่นน่ะหนึ่ง back leg หน้าสอง ระยะระยะหน้า contact ได้ไม่จบพอได้ขึ้นมาปั๊บจบไม่ได้เพราะเนื่องจาก contact มันอาจจะไม่ได้
ตอนนี้ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ มีฟ้องความผิดพลาดอยู่หนึ่งรายการเราไม่รู้มันคือ
นะครับในขณะที่เครื่องทำงานไฟชาร์จกระแสไฟมันออกมาเท่าไหร่ยังไงชาร์จได้พอไหมบางทีเราชาร์จแบตเตอรี่มาถูกไหมครับ แล้วก็ สตาร์ทได้สี่นาทีเราก็ดีใจแล้วออกไปถึงกลาง กลางกลางทะเลเลย
โอ้ติดนะ โอเครันสองนาที อ้าวเจ้าหน้าที่ดับเครื่อง ดับเครื่อง
เอาไปวางก่อนครับ เอาไปวางบนเรือก่อน
ระวังมือระวัง เอาดับเครื่อง เครื่อง สีอะไรสีอะไรสีอะไรดับเครื่อง ไหนสีขาวขออาจารย์ดูดิ
ต้องต้องสแกนด้วยมือวะ
สแกนไว้แล้ว
เฮ้ย